ยุธยากู้ชาติ พี่กัลยาณีและชื่อหวานมาก ป้าแพนเค้กชาวนาโคราชครับขึ้นมาพูดถลกหนังณัฐวุฒิให้ฟังหน่อยเถิด
ประเทศไทยเป็นของไทยไทยไทยเอ่ย เราจุงยืนเพราะไทยเป็นไทยมัน หากเราเสียความไทยไปโดยพลัน ไทยทั่วกันพระทรงทุกรุ่งอาดู เรายอมเสี
ค่ะ
ย
กราบสวัสดีพี่น้องที่เวทีสวนลุมและพี่น้องทั่วประเทศและก็เวทีท่านหลวงปู่พุทธอิสระค่ะดิฉันนางกัลยาณีจูปางตัวแทนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สำหรับดิฉันเองก็คือจำได้เนาะเปลี่ยนหมวกแต่ว่าก็เป็นป้าแพนเค้กคนเดิมแหละค่ะ
ค่ะจำได้นะคะป้าแพนเค้กค่ะจะเปลี่ยนหมวกหรือไม่เปลี่ยนหมวกสโลแกนก็ป้าแพนเค้กชาวนาค่ะวันนี้นะคะดิฉันกัลยาณีจูปางตัวแทนจากอยุธยาขอพูดความในใจแทนคนพี่น้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนค่ะนะคะ ทุกท่านคงจะได้ยินนะคะว่าพรุ่งนี้วันที่15ตัดไม้ข่มนามของนกแสกคงรู้จักนกแสกนะคะพรุ่งนี้ดิฉันจะเล่าไล่เรียงมาเลยนะคะพรุ่งนี้นกแสกจะขึ้น จะลงเรือ ที่วัดหันตานะคะเขาจะลงเรือตรงนั้น สร้างภาพมาทางเรือเยอะแยะนะคะแล้วก็จะมาขึ้นทางบกที่ท่าจันทร์ของเราแล้วก็จะเดินผ่านตลาดหัวรอเจ้าพรมเทคนิคตลาดแล้วก็ เจดีนะคะเจดีนักเลงของเราเพื่อเข้าสนามกีฬาจังหวัดนะคะในการไปครั้งนี้ก็สร้างภาพตอนแรกบอกจะเอาช้างเดินนำหน้าลงเรือแล้วจะขึ้นเอาช้างจะสร้างภาพให้คนอยุธยาและคนทั้งประเทศเห็นโอ้โหมาทั้งทางเรือมีช้างด้วยแต่ดิฉันเช็คข้อมูลแล้วแม้แต่ช้างยังไม่กล้าเดิน ยังไม่กล้าเดินด้วยเลยนะคะ ถ้าจะเดินสงสัยจะหมานำหน้าอีนกแสกแน่นอนพวกนี้นะคะแล้วที่มันบอกว่า สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพวกนี้จะมี 200,000 คนมาทั่วประเทศตัดไม้ข่มนามให้พี่น้องมวลมหาประชาชนกลัวนะคะดิฉันในฐานะเขานิยาบอกแทนได้เลยนะคะสนามกีฬาเราบรรจุคนไม่เกิน 10,000 คนมันจะเอามาตรงไหน 200,000 คนอีนกแสกมึงดูด้วยนะไอ้ตู่ไอ้เต้นดูด้วยมึงจะที่ไหนกูคนยาเนี่ยกูรู้มาได้ไม่เกิน 10,000 คน แค่ 15,000 เนี่ยมึงต้องขึ้นคอเขย่งขึ้นมันถึงจะยืนได้นะคะแล้ว อยุธยา FC นะคะที่เป็นฟุตบอลดิฉันก็ไม่เคยรู้เรื่องฟุตบอลที่จะมีแข่งขันพวกนี้ยกเลิกไปเพื่อไม่ต้องการให้อีนกแสกมาสร้างภาพพอคนมาเชียร์ฟุตบอลมันก็จะบอกนี่ไงแดงทั้งแผ่นดินนี่ไงอยุธยาแดงทั้งแผ่นดินมึงอย่าเหมานะว่าคนยาจะแดงไปกับมึงมึงดูเสื้อกูก่อนวันนี้เสื้อกู เห็นเสื้อแล้วใช่ไหมมึงเห็นเสื้อกูแล้วใช่ไหมว่ากูไม่ใช่แดงทั้งแผ่นดินมึงอย่าแอบอ้างอยุธยาแดงแผ่นดินนะแค่พวกนี้ฟุตบอลนะฟุตบอลย้ายเพราะเขาไม่ต้องการให้มึงเอาภาพของที่พวกเชียร์ฟุตบอลมามึงจะมาบอกว่าแดงทั้งแผ่นดินและพรุ่งนี้มีงานแต่งอีกหลายงานเดี๋ยวมึงก็ถ่ายลงใหญ่เลยโอ้โหแดงทั้งแผ่นดินกูบอกได้เลยไม่ใช่บรรจุไม่ได้เกินหมื่นวันนี้มึงวิ่งลอกกันเลยทั้งอำเภอเลยนะมึงวิ่งกันใหญ่เลยเอาอำเภอนี้ให้500อำเภอนี้1,500คนที่จะมานะดิฉันบอกเลยนะคะว่าต้องได้กับมัน1,500นะนายใหญ่ให้มัน1,500อย่าเอานะ200อย่าไปเอาของมันนะ200อย่านะมันให้1,500บางอำเภอให้500บางอำเภอ1,000สร้างผลงานปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันบางอำเภอไม่กล้าแล้วไม่กล้าลุกขึ้นมาชาวบ้านก็ไม่กล้าลุกมึงเอาหน้าไหนเนี่ยมึงหลอกเขาเรื่องข้าวเนี่ยเขายังไม่ได้เลยมึงเอามาสร้างภาพอะไรกูฝากไปถึงไอ้นายกสวัสดิ์ด้วยนะที่บอกไอ้น้องสาวเนี่ยที่ออกรายการช่อง11นายกสู้สู้โครงการนี้ดีนักหนาโครงการข้าวและเป็นไงภาชีได้กี่คนที่วิทยาบุญสลิเอาเงินไปแจกที่บางไทรอำเภอเดียว400กว่าคนภาชี6คน อำเภออุทัยได้ไหมได้ไม่กี่คน15อำเภอ16อำเภอมันได้แค่อำเภอเดียว400คนนอกนั้นอำเภอละ5คน3คนและอย่าสร้างภาพและอย่าทะลึ่งไปกับมันนะคะตอนนี้เขาหูตาสว่างแล้ววันนี้ตอนนี้มึงก็ยังไม่นอนกันวิ่งให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันบอกออกมาเหอะออกมาทำไมออกมาไม่มีผลงานออกมาแต่ชาวบ้านตอนนี้โทรมาบอกไม่ออกแน่นอนมึงไปเถอะเกณฑ์ไอ้โกตีมาเกณฑ์ไอ้กรุงเทพไปอยุธยากูประกาศได้เลยว่าไม่ใช่แดงแดงมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์และอย่าสร้างภาพนะคะอย่าสร้างภาพบอกได้เลยวิ่งให้วุ่นเลยพรุ่งนี้แหมมีการจะเอาช้าง จะเล่นก็จะเล่นของใหญ่และช้างนำหน้าโธ่มึงอย่าพูดอีนกแสกมันเสนียดจังไรจังหวัดกูมึงไปที่อื่นได้เลยอีนกแสก มึงอย่าเอาจังหวัดกูมาเป็นตัวล่อว่าแดงทั้งแผ่นดินมึงไปเซ่มึงไปจังหวัดมึงเลยโกตีมึงอย่ามาจังหวัดอยุธยากูประกาศได้เลยกูต่อต้านมึงอยู่แล้วพรุ่งนี้เช้าใบปลิวของกูเต็มไปหมดตาม ตามสะพานลอยกูก็มีแล้วนะพรุ่งนี้มึงดูได้เลยกูต่อต้านอยู่แล้วพวกมึงกูต่อต้านอยู่แล้ว กูไม่ต้องการให้พวกมึงมาเสน่ห์จังไรจังหวัดของกูอีนกแสกมึงจำไว้และมึงอย่าแอบอ้างมึงอย่าอ้างนะว่าพวกนี้มาก็เป็นแสนก็กูบอกแล้วไงสนามกีฬาบ้านกูไม่เกิน 10,000 คนไอ้200,000 คนมึงเอามาจากไหนมึงเอามาจากไหนแค่คำพูดของมึงใช่ไหมกูบอกแล้วช้างยังไม่เดินยังมึงต้องหมานำหน้าอีนกแสก นะมึงเป็นคนที่จังไรที่สุดในประเทศไทยสร้างความแตกแยกให้ที่สุดนะและอยุธยากูบอกได้ข้าราชการตอนนี้นะ ถ้าวางตัวเป็นกลางนะอย่าออกมาร่วมกับมันอย่าออกมาร่วมกับอีนกแสกอายเขามั่งอยุธยาเราเป็นเมืองหลวงเก่า เราเป็นเมืองหลวงเก่าเป็นราชธานีเก่าทำไมต้องเอาอีนกแสกมาเป็นผู้นำ อ่ะมัน ต้องเชื่ออะไรอีนกแสกนะฮะต้องเชื่ออะไรตอนนี้กูเช็คข้อมูลหมดเลยไม่นอนผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตมึงเดินหากันให้ว่อนเลยวันนี้เดินกันแม้กระทั่งตอนนี้ยังไม่หลับนอนพ่อพวกนี้มึงกลัวไม่มีผลงานกูบอกแล้วนะมึงอย่าอ้างนะฟังกันได้ 10,000 คนสนามกีฬาไม่ใช่200,000บรรจุคนได้ 10,000 คนและอย่าอ้างและพวกนี้เข้ามางานแต่งกันอย่าเหมาอย่าถ่ายรูปอย่าถ่ายรูปลงแดงทั้งแผ่นดินอย่ากูครั้งที่แล้วมึงมากันหน้าศาลากลางรถบัสมึงมี17คนมี13คนมาสร้างภาพนั่นคือไอ้วิเชียรพวงลำเจียกเรื่องชาวนามึงมาสร้างภาพกูยังจำได้เลยมาเผาหุ่นเผาโลกกูยังจำได้แม่งมาจริงๆเท่าไหร่ มันมาจริงๆเท่าไหร่อย่าสร้างภาพกันนะคะก็บอกพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตอนนี้เรามีคลื่น107ถ่ายทอดช่องบลูสกายตั้งแต่6 โมงเช้ายัน5 ทุ่มนะคะถ่ายทอดช่องบลูสกายก็พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะในฐานะที่ดิฉันเป็นตัวแทนของท่านนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเสียงนกหวีดของลุงกำนันเป่าขึ้นมาไหลนะคะเต็มออกเต็มออกไม่อั้นสนามกีฬากลางเก่าสนามกีฬาไอ้ศาลากลางเก่าแล้วก็ศาลากลางใหม่ที่โลตัสนะคะไปรวมพลกันตรงนั้นค่ารถสักบาทคุณจะไม่เสียเต็มออกเต็มออกไม่อั้นเราจะไปเจอกันตรงนั้นนะคะกราบขอบพระคุณพี่น้องค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพบกับป้าแพนเค้กนะคะป้าแพนเค้กจะมาถลกหนังให้ดูเรื่องโครงการรับจำนำข้าวค่ะ
ค่ะ <coughs> กราบขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่กัญญาณีที่อยู่เคียงข้างกันตลอดไป คนดุเมืองอยุธยาบวกคนดุเมืองโคราช ค่ะ ตอนนี้ใจชื้นขึ้นมาแล้วเพราะมีคนอยู่ข้างๆเยอะปกติจะฉายเดี่ยว เนาะ ที่นี่พอฉันพูดภาษากลางที่ไรก็ไม่มันดอกเพราะว่าฉันพูดไม่ได้ใจต้องพูดภาษาโคราช เมื่อสักพักเนี่ย คุณต้นแกอ่านว่าอ่านหนังสือว่านายกก็ตั้งชื่อใหม่ให้นายกเป็นดอกอุตภิษฉันก็ตั้งมาในใจคือกันแม่มันทั้งชนกัน ดอกอุตภิษนี่ลักษณะมันจะเกิดหน้าฝนนะเกิดประมาณเดือน 6ถึงเดือน 8ดอกมันจะเตี้ยๆใหญ่ๆแต่กลิ่นมันเด้อพี่น้อง เหม็นเหมือนขี้บวก <laughs> มะเน่า <laughs> ดอกมันเนี่ยอย่างงามแต่กลิ่นมันอ่ะเหม็นเหมือนขี้บวกหมาเน่าคิดดูกันแล้วกันว่ามันเหม็นขนาดไหนนี่แหละชื่อใหม่ของดอกไม้ต่อไปพวกเราต้องเรียกดอกอุตภิษเนาะตั้งชื่อใหม่ให้เลย ค่ะนกแสกนี่จริงๆฉันเปลี่ยนแล้วตั้งหลายสัปดาห์บอกให้เรียกนกตะกุมนกตะกุมก็ไม่มีใครเรียกตามนามันหอยเสกแยกเป็นนกตะกุมไปแล้ว เรียกนกแสกไม่ได้เพราะนกแสกมันหนาสว่างเหมือนดวงจันทร์ เปรียบมันเป็นเสมือนนกตะกุมหนามันตกจมูกมันย่อยลงมาหนาเกลียดหนากลัวแต่อยากดังอีแม่เอ้ยอายุจนจะ70 80แล้วหากิน กูยังสาวกว่ากูยังไม่กล้าอยากดังพอบันมึงเลยเฮ้ย กูละเงิด แม่ ได้ผัวหมอทำท่าละเวิกป่ะ ถ้าเองชาวนามีผัวหมอจะกล้าอย่างอีหมอนี่ไหมฮึ อ้าวมันทำตัวแม่ยังก็สาวน้อยอ้อๆอย่างนั้นแหละโอ้ยมองไปตรงไหนก็เหี่ยวยานย่อยระเยระยายนางเอ้ย เป็นตาอยากอายเขา พูดกับเสียงมัน ฟางเข่าแหงๆน่ะเสียง ฉันทำใจไม่ได้กับเสียงมันฉันว่าฉันเสียงไม่ดีแล้วยังเชิงดีกว่ามันจักหน่อยหนึ่งดอกเนาะ ฉันว่าที่นี่ วันนี้ฉันจะพูดเรื่องเขาเรื่องการจำนำเขาน่ะ ฉันว่าพวกนี้น่ะจริงๆมันรู้จนแล้วแผนของพวกมันมันรู้มาแต่ต้นแล้วว่าถ้ามันรับจำนำ 15,000 น่ะยังไงมันก็ขาดทุน แต่ฉันดูแล้วเวลามันขายเนี่ยยอดขายจริงๆพวกเราขาดทุนรัฐบาลเราขาดทุนตันหนึ่ง 6,300 มันขายจริงๆมันขายไอ้นอมินีมันแค่ 5,700 แค่นั้นแหละ เมื่อกี้คุณต้นพูดผิดฉันดูในเอกสารแล้วฉันเห็นแล้วขาย 5,700 ขายน่ะพวกมันน่ะยังไงมันก็ได้กำไรได้เปอร์เซ็นต์ได้ส่วนต่างแต่มันให้ประเทศไทยให้รัฐบาลเราเจ๊งเลย มันจะทำให้พวกเราเจ๊งมันจะเอาให้ชิบหายมันว่าอยู่ไม่มีความสุขมันจะให้ประเทศไทยชิบหายด้วยนาเหลี่ยมมันพูดแล้วมันคิดแล้วมันทำฉันว่ารัฐบาลนี่ทั้งชุดน่ะ มันไม่ใช่จบ กฎหมายจบอะไรอย่างที่มันว่ามาฉันดูแล้วฉันว่ามันจบไอ้นั่นเด็
จบเอียง
นิเทศศาสตร์ จริงๆจบนักแสดงทั้งคณะเลย มันแสดงเป็นทุกตอน โกหกก็เก่งแสดงก็เก่งป้าฉันว่าฉันจะไปขอรางวัลฮอลลีวูดให้มันหมดเลยเด้ เนาะ ยื่นขอให้มันซะให้ทั้งคณะเลยตั้งแต่อีนาง ดอกอุตภิษไล่ลงมาเลย แม้เมื่อวานก่อนฉันได้ข่าวว่าอะไรมันจะแต่งตั้งใครไอ้นาผีอยู่ในโรง3 วันเป็นนายกว่ะโอ้ อีพ่ออีแม่เลยขนาดงามขนาดนี้พวกกูยังขนหัวลุกละเอาไอ้เปรตมาเป็นนายกมันจะขนาดไหน ใช่ไหม เนี่ยสวยนะมองอะไรก็สวยยังเดินฉากก็ขนหัวลุก แค่ฉันเห็นรูปมันฉันยังขนหัวลุกเลยทุกวันนี่โอ้ยตายฉันทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้กับนายกประเทศไทย ในโลกนี้ฉันก็มีคนเดียวนี่แหละที่อีเล็กเต็ดแต่ตอแหลเป็นลัก เนาะตอแหลเป็นลักเรื่องอื่นเป็นรองหมดเลยเรื่องตอแหลโกหกรายวันมันทำได้ตลอดเวลาอีบ้าเนี่ย แล้วมันสอนลูกน้องมันนะเป็น step step ตามกันไปทุกคนเลยไล่มาตั้งแต่นู่นเลยกี้ไอ้แลมโบ้ไอ้ตูไอ้เต้นไอ้นาคังคกวีละอะไรอะจำไม่หมดมันหลายคนโพด มันโพดเหลือมันไปตรงไหนมันก็โกหกมันทำเป็นสางภาพ นี่ฉันยังแค้นเลยนะ ลูกน้องมันละมั้งผู้ว่าบ้านฉันอะ แม้มันให้พื้นที่กันชาวนาบอกว่าจะขอตั้งเวทีตรงหน้าศาลากลางมันรีบให้เสื้อแดงเขาไปตั้งเลย เอาไปรับสมัครนักรบวะล่ะเสร็จแล้วก็ตั้งเวทีตะโกนกากกากได้อยู่2 วันพี่น้องพอเงินจ้างหมดไอ้พวกนั้นหนีรีบไม่เหลือสักตัวเลยวันฉันไปไม่เห็นสักตัวเดียวเลยไม่โผล่หัวมาสักตัวเลยเวทีอย่างใหญ่ ฉันไปคอนบุรีน่ะแค่อำเภอเล็กๆอ่ะ คนนี่อย่างมากเขาบอกว่าจะมาดูป้าแพนเค้กวะล่ะ <laughs> นั่นเห็นไหมเราฉันบอกว่าฉันจะดังไม่รู้ตัวคนมาดูอย่างหลายแล้วก็นาตรงสารกลางตรงย่าโมก็คนหลายแต่เสือแดงหายมืดตึ๊บฉันมองไปไม่ได้ยินเสียงอะไรจะแอะเลยหายหมดเงินหมด สงสัยมันให้งบมาจ้างแค่นั้น ไอ้พวกนี้มันชอบจ้าง เหมือนเอายาไปล่อควายนะเคยกำยาล่อควายไหมควายเนาะบ้านเราเรียกควายโยพอล่อแล้วมันก็เดินตามดองดองไอ้พวกนั้นเป็นควายหมดเลยไอ้พวกหิวยาหิวเงินเขาไง หิวกระตังเขาอยากได้กระตังเขาก็เดินไล่คาบกำยาอยู่ในมือเขานั่นแหละแค่กำเดียวนั่นแหละ มึงมากูอยากรู้นักว่ามึงทำแผนจะใช้เงิน65 ล้านเนี่ยมึงจะมดจักเท่าไรนะมึงจะจ้างคนเสือแดงมาน่ะไอ้นาเหลี่ยมมา กูอยากรู้มึงเหมือนกัน กูคูณบวกลบคูณหารดูแล้วถ้าเดือนละ65 ล้านเนี่ยโอ้ยที่มึงโกงไปน่ะหลายแสนน่ะไม่เหลือดอกไอ้นายไม่เกินปี2 ปีหรอกเพราะไอ้พวกนี้มันตะกะ ลูกน้องมึงน่ะตะกะทุกคนกูจะบอกให้อีนางดอกอุตภิษ ตะกาตะกามได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาว่า โกหกหลอกลวงสารพัดชื่อ โกหกลูกพี่จนรายชื่อที่ไปเบิกกระตังก็ซ้ำกันแล้วมันกินหัวคิวกันเลยนะพี่น้อง มันจ้างกาดมันบอกว่า750เนี่ยจริงใจจริงประมาณ400เท่านั้นนอกนั้นใส่กระเป๋ามันทำเป็นมันก็รู้ว่าเขาหลอกน่ะ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งตระกูลมันแหละสามนายกเนี่ยมันรู้ว่าเขาหลอกแต่มันก็ให้เขาหลอกแล้วมันก็มาโกงพวกเราวางแผนโกงฉันตามติดตามทุกเรื่องมานี่มันโกงทุกสเต็ปเลยตั้งแต่ไฟฟ้าประปา ทีโอทีอะไรมันทำเป็นบริษัทแล้วมันเข้าไปซื้อหุ้นเสียบหมดดูความตะกร้าของมันจริงๆลูกพี่มันตะกร้ากวยพวกนั้นอีกนะ กินหลาย กินจนรวย นี่ฉันได้ข่าวมานะมีคนบอกฉันทหารเรือฉันมีหมู่เป็นสี มันขโมยน้ำมันน่ะน้ำมันดิบอ่ะมันขโมยทุกวันดูมาทำ เชื่อไหมว่าพวกที่ซื้อหุ้นร่วมก็มันน่ะโดนมันโกงแต่อยู่ในใส่เลยพากันลงทุนร่วมเสร็จแล้ว ไอ้นาเลียมขโมยน้ำมันไอ้ฉันว่าน้ำมันที่มันแตกรั่วตรงนั้นฉันก็ว่ารั่วตรงเกาะเสม็ดหรืออะไรอ่ะใช่ไหมเกาะสีชังน่ะฉันก็ว่าน้ำมันขโมยแน่เลย ฉันสงสัยมันมานานอ่ะ ไอ้พวกนี้มันไม่ธรรมดาหรอกพี่น้องเลยเพราะฉะนั้นเราทำยังไงก็ได้ มีพี่น้องเป็นชาวนาเท่าไรนะฉันอยากให้พวกแกคิดแบบแผน MLM 1 แตก 5ชาวนาหนึ่งคนนั่งตรงนี้ประมาณ200 300 400 500 คน1 แตก 5เดี๋ยวเราจะได้ชาวนามาถล่มมัน ถ้าไม่มีชาวนาเนี่ยจะยากถ้าชาวนาไม่สำนึกนะว่าเราน่ะคือโจทย์เราไม่ใช่คู่ต่อสู้ทางการเมือง ฉันนี่ก็ไม่ใช่นักการเมืองลูกผู้ใหญ่จนๆคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่หวังผลทางการเมืองเพราะฉะนั้นเราต้องมาถล่มมันยังไงมันก็ไม่มีเงินให้เราเชื่อไหม มันไปกู้มันไปขอเบิกเงินงบอะไรต่ออะไรออกมานะ งบภัยแล้งอะไรงบกลางเขานะขอมายังไม่มีหมาสักตัวเซ็นเลยมันกลัวติดคุก มันไม่กล้าเซ็นตั้งแต่นายกจนยันลูกน้องมันละลูก ท้ายๆแถวธกสยังไม่กล้าเซ็นเลย ไม่กล้าเซ็นเอาเงินมาแจกพี่น้องดอกพี่น้องไม่ต้องมานั่งความหวังว่าให้อยู่เฉยๆไม่ต้องออกไปนะนิ่งๆเดี๋ยวรัฐบาลจะจ่ายนะไม่มีทางเพราะรัฐบาลมันหมดความชอบธรรมมันไม่สามารถที่จะเซ็นเอาเงินตรงไหนมาได้ถ้าแน่จริงเมื่อเอาเงินพี่มาเลยมานางดอกอุตภิษมา เอามาใช่นี่ชาวนาแสนกว่าล้านกูจะว่าเลยแหละกูจะเชื่อว่าพวกมึงพูดจริงอยู่ทีเดียวนี่แหละนอกนั้นโกหกหมด เพราะฉะนั้นเราต้องไปบอกพี่น้องเรานะมาเป็นโจทย์ให้เยอะที่สุดถ้าเรามีโจทย์มากที่สุดนะมีเป็นล้านๆคนเนี่ยรับรองเลยมันหงายชฎาทั้งคณะมันนั่นแหละไม่เหลือเพราะศาลเขาจะตัดสินจากความเป็นจริงที่มูลหนี้มันเยอะ เงินมึงเอาไปไหนล่ะมันยังแจงไม่ได้เลยมันปิดงบไม่ได้มา2 ปีกว่าที่มันเป็นรัฐบาลนี่อีนางนี่ไม่เคยปิดงบกระทรวงพาณิชย์ ไอ้เต้นเนี่ย มันฉันว่ามันไม่จบอะไรหรอกมันซื้อใบเอามันทำอะไรไม่เป็นสักอย่างดีแต่พูด มันทำแค่ทำบัญชีส่งอ่ะปิดงบดุลของปีอ่ะของกระทรวงพาณิชย์มันยังทำไม่เป็นเลยเปรตแล้วมึงก็เที่ยวเล่าเขาเดาะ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 เต้นไปพูดตรงนั้นทีตรงนี้ที ดีอย่างเดียวอยู่บนเวทีระดมพวกเสือแดงตอแหลให้เขาเชื่อมันไง มันทำได้ตรงนี้เชื่อมันอยู่แต่ว่าต่อไปนี่มึงหมดวาสนาอะไรนายพวกมึงจำไว้เลยพวกมึงพูดอ่ะลิ้นพวกมึงยาวไม่พอนะแถมเป็นสองแฉกด้วย ข้อมันโกหกทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อมันแล้วพี่น้องเชื่อมันมา7 เดือนแล้วยังไม่ได้กระตังใช่ไหม ได้มา5,000ก็ไม่พอหยอดตาแดง บ้านฉันยังเป็นตาแดงเป็นคางทูมเต็มอยู่เลย เพราะมันไม่พอ หนี้ประชาชนเป็นล้านคนแล้วมึงแค่แต่มึงเอามาแค่5,000 ล้านมึงเป็นหนี้ทั้งหมด130,000 ล้าน มึงคิดได้ยังไงของมึงงงเหมือนกัน ที่นี่ชาวนาน่ะอย่างโง่ต้องฉลาดแล้วก็กล้าเหมือนฉันน่ะไม่กลัวตายรักตัวแต่ไม่กลัวตาย อย่ากลัวตายมันฆ่าไม่หมด มันฆ่าชาวนาฉันว่าไม่ถึง10 คนหรอกมันก็เรียบร้อย เรียบร้อยแน่นอนเพราะชาวนาไม่เหมือนกปปสนะชาวนานี่เป็นโจทก์ เป็นเจ้าของคดีเป็นโจทก์ เข้าใจไหมเป็นโจทก์เพราะพวกมันเป็นจำเลยยังไงมันก็ตายแง่แก่ ออกมาเยอะๆพี่น้อง ออกมาเป็นโจทก์รัฐบาลดอกอุตภิษนี่ให้มันถล่มทลายเลยออกมาเป็นหลายๆล้านคนแล้วต่อไปเนี่ย ใครต้องการให้ฉันขึ้นเวทีสัญจรจังหวัดไหน เชิญได้เด้อผ่านพี่โปงก็ได้ที่ไปขึ้นให้ฉันไม่กลัว ไปดงแดงฉันก็จะไป โสตายแล้วชีวิตเนี่ย เนาะเห็นด้วยไหมพี่น้อง ต้องระดมช่วยกันเด้อ ไอ้ที่เฮเฮนี่ทำไมช่วยไม่ได้นะจะสัญญากันแล้วใช่ไหมสัญญาแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ตบมือให้กับป้าแพนเค้กนะคะเดี๋ยวเราขออีกสักนิดนึงค่ะคุณต้นจังหวัดราชบุรีหน่อยค่ะจังหวัดราชบุรีตัวแทนค่ะ
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ขายข้าวมา4-5 เดือนยังไม่ได้ตังค์สักบาท ลูกจะไปโรงเรียนก็ไม่มี ยืมเขามายังไม่ใช้เขาเลย แม่ถามธนาคารมาทวงค่าบัตรเครดิตอีกแต่จะจ่ายไปให้มัน ใช้อีปูมันจ่ายอีปูก็ไม่จ่าย เพราะมันมีตังค์จะให้หรอก มันไม่รู้จะทำไงดีข้าวก็ไม่ได้กินมา4 วันแล้วกินแต่ก๋วยเตี๋ยว ลำบากแท้คิดมากกุ้มใจหัวงอกก็แล้วกินเตื้อไอ้ปู ตายก็ไม่ได้สักที ไม่รู้จะทำยังไง จะบอกอีปูมันไม่อยู่บ้านชีวิตจะดีที่สุดอะที่อื่นไม่อยู่ไม่ได้หรอกอีปูมึงอยู่กับชีวิตนู่นชีวิตรอมึงอยู่สวัสดีครับพ่อพี่น้อง
ค่ะก็ ค่ะพวกเรานะคะในนามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ป้าแพนเค้กราชบุรีนะคะก็ค่ะ โคราชค่ะ วันนี้พวกเราก็มา ระบายความในใจโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรุ่งนี้นะคะพี่น้องชาวอยุธยาอย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะดูกันว่าใครเดินนำหน้าอีนกแสกลายาออกไปนะคะเสียงนกหวีดเมื่อไหร่ศาลากลางเก่าศาลากลางใหม่เต็มออกเต็มออกไม่อั้นวันนี้พวกเราทั้งหมดที่อยู่บนเวทีเรานอนกันอยู่ที่เวทีแจ้งวัฒนะของหลวงปู่พุทธอิสระว่างไปเยี่ยมเยียนเรานะคะอาหารเพราะอาหารอร่อยนะคะไม่ใช่อาหารเพราะอาหารอร่อยดนตรีเพราะพิธีกรเราก็รูปหล่อสองคนนะคะไปเจอกันที่เวทีแจ้งวัฒนะได้วันนี้ดิฉันพร้อมคณะต้องกราบสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับแหมผมบอกแล้วไงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนี่แหละครับ คนจะถลกหนัง นกแสก คนจะถลกหนัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เลวที่สุด เรื่องข้าวเรื่องชาวนา ก็ต้องชาวนานี่แหละครับ อ๋ออ่ะมาตรงนี้นิดนึงครับมาตรงนี้นิดนึงขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ มาเลยครับ พี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ที่ใส่อยู่นี่เนี่ยคือเสื้อของกลุ่มเกษตรกร กลุ่มสมาพันธ์ชาวนาไทยถูกไหมครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยชินตากันแต่สวยนะครับเป็นรูปรวงข้าวแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยว่าข้าวคือชีวิตนะครับแล้วก็ เราหัวใจเดียวกันนะครับพวกเราหัวใจเดียวกันข้างหลังเขียนว่าสมาพันธ์เครือข่ายชาวนาไทยที่เห็นเนี่ยของพี่สุภาพสตรีเป็นสีออกชมพูของพี่สุภาพบุรุษเป็นสีน้ำตาล เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันเพราะว่า พี่เขาจะขายอยู่ด้านประตูหนึ่งใช่ไหมครับขายอยู่ตรงด้านประตูหนึ่ง ตอนนี้กำลังจะย้ายมาอยู่ลานด้านหน้าตรงนี้นะครับกำลังเจรจาหาที่อยู่นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผู้ใหญ่สาธิตกำลังดูที่ให้อยู่แต่ว่าฝากประชาสัมพันธ์นะครับไหนๆก็ไหนๆถ้าใครที่คิดว่าจะช่วยชาวนาผมจำเป็นต้องจับพี่ผู้ชายนะถ้าจับพี่เดี๋ยวเป็นเรื่อง นะครับผมยิ่งหล่อๆอยู่ด้วย นะครับอันนี้ตัวละเท่าไหร่ครับพี่ตัวละเท่าไหร่ครับตัวละ300 บาทรายได้สำหรับชาวนาเลยถูกไหมครับอันนี้ช่วยชาวนาเลยเป็นค่ารถค่าราค่าอยู่ค่ากินอันนี้เราบอกกันตรงๆแต่สวยครับเนื้อดีแล้วก็สีสวยด้วยนะครับมีสีชมพูสีน้ำตาลมีอีกไหมครับ มีสีขาวสีดำมีสี่สีประมาณนะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูดีกว่าถ้าเดี๋ยวได้มาพรุ่งนี้จะบอกว่าอยู่ที่เต็นท์ไหนซุ้มไหนแผงไหนนะครับอันนี้รายได้สำหรับชาวนาจริงๆแล้วสวยด้วยนะครับ คนอย่างพวกเราน้ำใจไม่เคยหมดนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับพี่กัลยาณีขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับสมาพันธ์เครือข่ายชาวนาไทยนะครับ พรุ่งนี้ จากความยุยง จากการหลอกลวง จากการปลุกปั่น ของนายณัฐวุฒิสายเกลือ ของนายจตุพรพรหมพันธ์ของนายเหวงโตจิราการและของนางนกแสก อีทิดา พรุ่งนี้เขาจะมาชุมนุมกันที่อยุธยา พี่กัลยาณีบอกแล้วตั้งเป้าไว้200,000 คน ขอโทษ สนามราชมังคลากีฬาสถานใหญ่ที่สุดในประเทศไทยยังจุคนได้แค่ 60,000 คนและเองไปจัดอยู่สนามกีฬาที่อยุธยาเอา200,000นี่แสนสาหัสเหรอครับคุณณัฐวุฒิ แล้วบอกถึงพี่น้องชาวนานะครับผมรู้คนเสื้อแดงก็ดูอยู่อ้อ ขออนุญาตก่อนจะพูดต่อไปแก้ข่าวก่อนนะครับ พี่น้องเสื้อแดงครับที่ท่านกรุณาให้พรผมทุกวันนะครับฝากมาบอกถึงข้างเวทีว่าเวลาต้นขึ้นเวทีสงสัยจะเมา เพราะเห็นหน้าแดงๆขออภัย ผมไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขึ้นเวทีที่ผมหน้าแดง ก็เพราะว่าผมเดินตากแดดกับลุงกำนันรักชาติเสียหน้าไม่เป็นไรแต่ผมจะไม่ยอมเสียชาติเกิดพอขึ้นมาบนนี้ หน้าดำๆมันสะท้อนกับแสงไฟมันก็เลยดูแดงอาจจะทำให้พี่เข้าใจผิดว่าผมเมาก่อนขึ้นเวทีผมสัญญาครับถึงแม้ผมจะยังเด็กแต่ผมก็ไม่เลียนแบบนิสัยเลวๆแบบคุณเฉลิมก่อนที่จะขึ้นเวทีต้องดื่มไวน์แน่นอนรับประกันได้ไม่หรอกครับ คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็บอกแล้วคุณเฉลิมเดี๋ยวเดี๋ยวก็บารันดีเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไวน์นะครับ ถ้าผมเมาจริงๆถ้าผมดื่มก่อนขึ้นเวทีจริงๆนะครับพี่น้องเสื้อแดง คุณยิ่งลักษณ์ยับไปนานแล้วผมไม่เก็บเอาไว้หรอกครับผมเอาให้ยับเลยผมพูดจริงๆนะครับ แล้วฝาก